ครับก็สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับพบกับผมนะครับก็ ซุ้มตั้มเชียงใหม่นะครับก็นานาสาระไก่ชนนะครับก็ เป็นคลิปที่ผมได้ได้มาพูดแล้วก็มามาพูดคุยนะครับในส่วนของการลงคลิปนะครับระหว่างรอ รอไก่นะครับที่สั่งมาพัฒนาเติมสายของตัวเองนะครับ ก็ คลิปก่อนนะครับไม่ใช่ว่าคลิปก่อนอ่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ YouTube ก่อนของผมตัว YouTube ตรงนั้นนะครับมันมันมันปลิวไปแล้วนะครับ นะครับอันนี้คือคือช่องใหม่ของผมนะครับช่องเก่านี่คือปลิวไปแล้วนะครับ ก็ อยู่ในส่วนของการทำช่องใหม่นะครับผู้ติดตามก็ยังไม่เยอะเหมือนเหมือนช่องช่องแรกนะครับ ก็ ฝากติดตามนะครับก็ถ้ามีสาระนานาไก่ชนอะไรปุ๊บเนี่ยผมก็จะมาพูดนะครับมาแลกเปลี่ยนความคิดนะครับความรู้นะครับ ซึ่งกันและกันสำหรับมือใหม่นะครับ อ่า ตอนนี้นะครับก็ ผมจะพูดในหัวข้อในส่วนของการซื้อไก่วัดดวงนะครับ สำหรับเพื่อนที่ เป็นมือใหม่ก็ก็หยุดฟังสักนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่เป็นมือเก๋ามือเซียนแล้วก็ก็เลื่อนเลื่อนผ่านได้นะครับอันนี้ผมเอ่อผมใช้ประประสบการณ์ตรงของผมนะครับที่ที่ผมจะมาพูดในในส่วนของคลิปนี้นะครับก็อันดับแรกเลยเขาจะเอาไก่หนุ่มเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูใช่ไหมว่าแต่ละตัวเนี่ยมีลักษณะยังไงให้เพื่อนจำไว้นะครับเพื่อนๆดูเลยนะครับอันดับแรกนะครับดูหน้าตาดูโหงวเฮ้งนะครับว่าหงอนชี้หรือเปล่าหน้าตาเฉลียวฉลาดหรือเปล่านะครับอันดับแรกนะครับอันดับสองดูทรงนะครับอย่าให้มันสูงเกินไปและอย่าให้มันต่ำเกินไป นะครับเพื่อนๆดูนะครับดูตรงนี้นะครับและอันอ่าอีกข้อหนึ่งข้อที่สามนะครับถ้าคนขายเนี่ยเขาขายปุ๊บเขาจับปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ากระดูกบึกนะครับกระดูกบึกนะครับจับสองท่อนพวกเนี้ยอ่าอันนี้น่าน่าสนใจอยู่นะครับแต่จับท่อนเดียวแล้วจับปุ๊บดูหลวมๆแบบเบาๆอย่างเงี้ย นะครับแสดงว่ากระดูกไม่ค่อยดีนะครับส่วนเรื่องกระดูกไก่ผมจะไปพูดอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าผม อัดตรงนี้นะครับอัดวิดีโอตรงนี้เพื่อรอไก่แค่นั้นเองอาจจะใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็เลือกนะครับหนึ่ง สอง สามผมบอกไปแล้วนะครับอันที่สี่นะครับอันนี้เป็นความเชื่อของผมนะก็ดูในส่วนของอาตะเกียบก้นตะเกียบนะครับให้มันชิดหน่อย นะครับมันจะเป็นไก่ที่ออกแข้งไวปากไวนะครับอันนี้ความคิดของผมนะถ้าบ้านผมเนี่ยทางเหนือก็ว่ามันขี้ดีดนะครับมันขี้ดีดมันว่องนะครับมันมันมันว่องมันไวนะครับขี้ดีดนะครับประมาณนี้ แล้วส่วนสุดท้ายก็ดูเกล็ดแข้งเกล็ดแขนมันเป็นตำราที่ คนเฒ่าคนแก่นะเขาบอกกันมานะครับในตำราความเชื่ออะไรต่างๆมันก็มีอยู่นะครับคนที่ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร นะครับแต่ถ้ามันมีเกล็ดแข้งเกล็ดขาที่มันสวยแล้วไก่ตัวนั้นดันมันเก่งดันมันดีขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันมีราคาครับ มันครบครบองค์ประกอบของไก่เก่งนะครับ เพราะฉะนั้นมือใหม่ครับลองลอง เอา ความรู้ที่ผมเนี่ยแนะนำให้เนี่ยลองไปชั่งใจดูนะครับห้าอย่างถ้าไม่มีห้าอย่างขอมีสี่อย่างก็ได้ นะครับ แต่ที่ที่พูดมาห้าอย่างมีแค่สองอย่างนี่ขอผ่านตัวนี้ไปก่อน นะครับ อันนี้นี่ สำหรับผมเนี่ยที่พูดเมื่อกี้ก็คือประสบการณ์ตรงเนาะทั้งไก่ของตัวเองแล้วก็ไก่ที่ซื้อเข้ามา ส่วนใหญ่จะพลาดน้อยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะไม่พลาดนะครับ ที่เหลือก็แล้วแต่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ มือใหม่ลองเข้ามาดูแล้วก็สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับ ในคลิปนี้โอเคนะครับ เดี๋ยว เข้ามาแล้วนะครับ โอเคสวัสดีครับ